สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูรัชนีอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูจะมาแบ่งปันวิธีปอกแตงโมให้น่าทานนะคะ เรามาดูกันนะคะ มีวิธีง่ายๆค่ะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากดูนะคะ อันนี้นะคะ อันดับแรกแล้วก็ ปาดที่หัวก่อนนะคะ หัวท้ายนะคะ ปาดออก ทีนี้เรามาดูขั้นตอนกันง่ายๆนะคะ ครู ตัดแตงโมเป็นชิ้นมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็แบ่งแตงโมออกเป็น3ส่วนนะคะ เท่าๆกัน ทีนี้หัวท้ายไม่สวยเราก็ตัดนิดนึง นะคะ ให้มันเท่ากัน แบ่ง3ส่วนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิธีปอกแตงโมให้น่าทานรูปสามเหลี่ยมก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องเราค่ะ